วันนี้มี request จากคนในบ้านว่าให้ทำอาหารให้กินหน่อย เรามาทำความรู้จักกับมักกะโรนีกันก่อน มักกะโรนีนั้นนะมันก็คือหนึ่งในพาสต้านั่นเอง มีต้นกำเนิดมาจากอิตาลี ตั้งแต่สมัยมาโคโปโลย้อนกลับไปนู่นก็แล้วกัน ในช่วงศตวรรษที่แปดมีพ่อค้าชาวอาหรับย้ายถิ่นฐานเข้ามาทางตอนใต้ของอิตาลีทำให้เป็นต้นกำเนิดของพาสต้าอย่างแท้จริง ส่วนคำว่ามักกะโรนีนั้นมาจากชาวซิซิลี ซึ่งหมายถึงการนำแป้งไปบดนั่นเอง จริงๆ แล้วพาสต้ามีมากกว่า หกร้อย ชนิด แต่เขาแบ่งออกเป็น สี่ กลุ่มใหญ่ๆ นั่นก็คือ พาสต้าที่เราคุ้นเคยกันดีในบ้านเราก็อาจจะเป็นพวกสปาเกตตี้ มักกะโรนี ราวิโอลีไป search หาข้อมูลกันดูว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ แต่ตอนนี้เรามาเริ่มทำเมนูของเราดีกว่า อ่ะ งั้นเรามาลงมือทำกันเลยนะ
เนยลงไป พอละลายตามด้วยกระเทียมนะครับพอเริ่มหอม หอมยัง <coughs> เป็นไส้กรอกนะครับ เราต้องตามด้วยไข่ไก่หนึ่งฟองสองฟองสามฟองที่สี่คลุกเคล้าให้เข้ากัน ดูเป็นไข่คนยังไงยังไงครับ ตามด้วยมักกะโรนีซอสมะเขือเทศซีอิ๊วขาวน้ำตาลหอมหัวใหญ่เขือเทศปรุงรสด้วยเกลืออีกทีตามด้วยพริกไทยสุดท้ายต้นหอม
ลงจานพร้อมเสิร์ฟได้เลยครับ ลองไปทำกันดูกินได้ไม่ได้ยังไง บอกกันมานะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ